คุณพวันครับ
สวัสดีค่ะคุณพุทธิพันธ์ค่ะ
ครับคุณพวันครับสัปดาห์นี้ปัจจัยที่จะมามีผลต่อการเคลื่อนไหวของราคาทองคำจะมีอะไรบ้างครับที่ต้องจับตามองหรือมีไฮไลท์เป็นพิเศษนะครับ
ค่อนข้างเยอะมากสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ
โอ้ นะครับจะเห็นทิศทางได้เลยไหม
ไม่ว่าจะเป็น
ครับ
ค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่ตอน วันจันทร์มาเลยนะคะ จะมีดัชนี PMI ของภาคการผลิตของ ISM เนี่ย
ครับ
จะมีการประกาศวันจันทร์ แต่ตัวนี้อาจจะมีผลส่งผลกับทองคำไม่มาก อาจจะแกว่งตัวเล็กๆนะคะ
ครับ
ส่วนตัวที่เป็นไฮไลท์หลักจะมีวันพุธที่เป็นการประกาศการตัวเลขการจ้างงานของ ADP ซึ่งประเมินไว้ประมาณ 200,000 คน แล้วก็ของเก่าอยู่ 189,000 198,000 คนนะคะ
ครับ
ถ้าออกสูงกว่าเดิมหรือต่ำกว่าเดิมเนี่ยก็จะเป็นการ ผลักดันหรือกดดันทองคำให้ปรับตัวนะคะส่วน
ครับ
วันพฤหัส ประมาณสัก 6:30 นเนี่ยจะมีการออกนโยบาย Minimum Bid Rate ของทางซีกยุโรปนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรู้สึกหลายครั้งที่แถลงมาก็จะไม่มีการ เปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะคะ แล้วก็จะมีผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน ซึ่งไฮไลท์ตัวนี้เนี่ยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยผลการประกาศออกมาเนี่ยมันเป็นปัจจัยที่กดดันให้ผลักดันให้ทองคำปรับตัวขึ้น แต่เนื่องจากว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีการประกาศตัวเลขของGDP ของFinal GDP ไตรมาส 4 ตัวนี้มันสวนกับการจ้างงาน
ครับ
เพราะฉะนั้นเลยกลายเป็นว่าการจ้างงานตกไป แต่เชื่อว่าตัวครั้งนี้อาจจะกลับมาเล่นเรื่องตัวเลขการจ้างงานเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นเราเชื่อว่าตัวนี้ค่อนข้างสำคัญบวกกับวันศุกร์จะมีการประกาศตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตร
ครับ
ซึ่งตัวนี้สำคัญสุด เพราะฉะนั้นเนี่ยพฤหัสกับศุกร์น่าจะเป็นตัวหนึ่งซึ่งสามารถชี้วัดได้ว่าทองคำจะไปทางซีกไหนอะค่ะ
ครับหมายถึงว่าการจะnon
ค่ะ
farm payroll นี่จะค่อนข้างจะไฮไลท์สุดๆเลย
ตัว สำคัญสุดใช่ค่ะ
ถ้าออกมาดีนี่ทองคำก็มีโอกาส
ถูกกดดันลงมาค่ะ
ถูกกดดันลงมาถ้าออกมาแย่นี่
ค่ะ ก็ผลักดันให้ทองคำปรับตัวขึ้น
แต่ถ้าทรงๆตัวไม่น่าจะมีอะไรใช่ไหม
ประกอบ ก็จะไม่มีอะไรค่ะ ประกอบกับวันเมื่อกี้ตกไปตัวหนึ่งคือวันพฤหัสบดีจะมีการแถลงข่าวของประธานเฟดซึ่งประธานเฟดที่แถลงข่าวมา
ครับ
3-4 ครั้งไม่มีไฮไลท์อะไรเลย แต่อย่านิ่งนอนใจ เพราะว่าบางครั้งเวลามันเงียบๆมาเนี่ยก็จะมีข่าวอะไรเด็ดๆออกมา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เชื่อว่าถ้านายเบนมีค่ะนโยบายทางด้าน การเงินแปลกๆใหม่ๆออกมาก็จะมีผลกับทองคำค่อนข้างเยอะเหมือนกันค่ะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งแต่ช่วงนี้เบนเบอร์นันเก้ออกบ่อยนะออกสื่อบ่อย
ออกบ่อยค่ะออกบ่อยก็เลยไม่มีตัวอะไรสำคัญที่ให้จับเพราะว่าการออกสื่อแต่ละครั้งก็จะมีออกมาแพรมๆออกมาเรื่อยๆอาจจะตัวหนึ่งซึ่งทำให้ไม่มีข่าวใหญ่
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่ต้องจับตามองนอกจากซีกอเมริกาแล้วเนี่ยก็จะเป็นซีกทางญี่ปุ่น เพราะว่า ประธาน BOJ คนใหม่ได้เข้ามา บริหารเต็มตัวแล้วคือนายฮารุฮิโกะคาโรดะเนี่ยนะคะ
ครับ
เชื่อว่าเขาจะมีนโยบายทางด้านการเงินเพื่อที่จะผลักดันให้ สภาวะเงินฝืดของเขาเนี่ยของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยกลับมาเป็นเงินเฟ้ออีกครั้งหนึ่งเขาตั้งระยะเวลา2 ปีเพราะฉะนั้นเชื่อว่าการออกนโยบาย QE ออกมาน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ส่งผล ผลักดันให้ทองคำมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์อีกตัวหนึ่งของทางซีกอเมริกาค่ะส่วนซีกยุโรปเนี่ยอาจจะต้องจับตามองทางอิตาลีไปที่เดียวเพราะว่าทาง
อืม ครับ
ไซปรัสเนี่ยก็ได้สามารถได้เงินช่วยเหลือมาแล้วประมาณ 5,000 ล้านยูโรอะค่ะ
ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นข่าวดีไปค่ะ
แต่ ครับ แล้วกรอบความเคลื่อนไหวของราคาทองในสัปดาห์นี้จะสะท้อนกับข่าวอย่างนี้ไงบ้างครับคุณประวันครับ
คือข่าวเนี่ยเหมือนกับว่าเราเห็นข่าวค่อนข้างเยอะแต่บางตัวก็เหมือนมันมีตอบโจทย์กันมาในใจเพราะว่าการปรับของการตัวเลขการจ้างงานก็เห็นกันว่าปรับขึ้นหรือลงก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะคะ
ครับ ครับ
กรอบเราให้ไว้ไม่กว้างนักนะคะแนวรับอยู่ที่ 1,585 ส่วนแนวต้านเราให้ไว้อยู่ที่ 1,625 ถ้าเบรกซิกใดซิกหนึ่งก็ถือว่าเป็นการปรับตัวของทองคำอาจจะ เห็นเทรนเป็นเทรนขาขึ้นหรือเทรนขาลงแต่ใดๆก็แล้วแต่เนี่ยถ้าขีดเส้น
ครับ
trend line เป็นระยะยาวเนี่ยมันยังเป็นเทรนขาลงอยู่ยังไม่เห็นการกลับตัวค่ะ
อ๋อยังเป็นเทรนขาลงอยู่นะฮะตอนนี้
ค่ะ
นะครับ
ถ้าขีดเป็น trend line นะคะ
ครับครับ
ค่ะ
แล้วกลยุทธ์ที่คุณพวันจะแนะนำนักลงทุน ในช่วงนี้และสัปดาห์นี้เป็นยังไงครับ
คงไม่ต่างกับสัปดาห์ที่แล้วค่ะ
ครับ
ทุกครั้งที่ทองคำย่อมาที่แนวรับก็ทยอยสะสมแล้วต้องออกตัวไวเพราะว่าสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาสังเกตได้เลยเหวี่ยงวันละ10
ครับ
20เหรียญหรือ15เหรียญ
ครับ
ทุกครั้งถ้าคนซื้อที่แนวรับแล้วไม่ขายก็โอกาสทำให้เสียโอกาสเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่รับซื้อขายก็ไปต้านก็ขายจนกว่าจะมีข่าวสำคัญซึ่งสามารถผลักดันให้ทองคำปรับตัวขึ้นหรือกดดันลงแล้วค่อยเริ่มลงทุนเป็นตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับวันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับคุณ พวันครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ